สวัสดีครับ เลขหนึ่งสามนี่นะครับ เป็นเลขยอดฮิตในสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะว่าเกมแรกที่เปิดหัวหลังจากเบรกทีมชาติ liverpool ไปถูกวูฟแฮมตันออกนำหนึ่งประตู จบครึ่งแรกมา เยอร์เกนคล็อปแก้เกมเปลี่ยนนักเตะลงไป ลุยส์ ดิอาซลงไปแทนแม็กกาจากนั้น liverpool ก็มารัวสามประตูรวดแซงชนะหนึ่งประตูต่อสามแล้วก็เกมช่วงสามทุ่มเวสต์แฮมออกนำแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ จากนั้นพอครึ่งหลังมาแมนซิตี้ก็มารัวยิงสามลูกก็เป็นสกอร์ หนึ่งสาม เหมือนกันอีกคู่หนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็โดนรัวเลยนะครับสามลูกแรกจากนั้นก็เด็กดาวรุ่งลงมายิงตีไข่แตกก็ หนึ่งสาม เหมือนกันนะครับแต่เป็นตัวเลข หนึ่งสาม ที่เรียกว่าคาบ้านแม้กระทั่งลัสเองนะครับก็มีผลงานในเกมล่าสุดก็บุกไปชนะคู่ต่อสู้ หนึ่งสาม เหมือนกันนะครับเกมเยือนออสเตรียคลาเกนเฟิร์สเจ้าบ้านได้หนึ่งประตูลัสซัดไปสามประตูก็ชนะ หนึ่งสาม เหมือนกันและไอ้ที่น่าสนใจก็คือเลข หนึ่งสาม เนี่ยนะครับก็เป็นอันดับปัจจุบันของทีมน้อนๆเขาอีกนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยจนถึงสุดสัปดาห์นี้นะครับอันดับจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลข หนึ่งสาม เนี่ยนะครับก็ยังหลอกหลอนหลายๆคนอีกต่อไปแต่ในคลิปนี้จะมาพูดถึงความเป็นมาของชีวิตที่เรียกว่า Born to be เด็กคนหนึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นยอดนักเตะนะครับนั่นก็คือ Dominik Szoboszlai หรือดอมของเรานั่นเองคุณสมบัติของยอดนักกีฬามีอะไรบ้างรูปร่างต้องได้โอเคกีฬาฟุตบอลรูปร่างต้องไม่สูงจนเกินไปสูงเมตรแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรพอไหมกำลังเหมาะเลยนะครับคือเล่นได้ทุกตำแหน่งตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันตัวหน้าสุดตัวรุกข้างหน้าสุดนะครับสรีระได้นะครับก็อยู่ในวัยฉกรรจ์ด้วยนะครับตอนนี้เกิดปี สองพันหนึ่ง ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง นะครับทักษะฝีเท้าถูกฝึกให้สัมผัสฟุตบอลครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่เดินได้นะครับสามขวบก็เล่นฟุตบอลแล้วนะครับหกขวบก็ถูกฝึกอยู่ในอะคาเดมี่แล้วนะครับ แล้วก็ เป็นนักเตะที่เจ้าของอะคาเดมี่รักมากๆและ ตั้งใจจะปั้นให้เป็นยอดนักเตะ ตั้งแต่ก่อนที่จะคลอดออกมาสินะครับ เพราะว่าเจ้าของอะคาเดมี่และก็เป็นโค้ชในชีวิต ของ Dominik Szoboszlai ก็คือพ่อของตัวเองชื่อโซล สภาพร่างกาย เป็นนักเตะที่มีสภาพความฟิตดีมากๆนะครับ ไม่ใช่เบอร์หนึ่งก็รับรองได้เลยว่าก็อยู่ในระดับต้นๆด้วยสภาพร่างกายที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับตลอดห้าเกมเนี่ย ผมเชื่อว่าสถิติที่เจ้าตัววิ่งตลอดทั้งห้าเกม เกินสิบเอ็ดกิโลทุกเกม แล้วก็น่าจะเป็น นักเตะที่สะสมไมล์เยอะที่สุดของทีม liverpool ในพรีเมียร์ลีก ความเข้าใจเกมหายห่วง เพราะ มีพ่อ เป็นเจ้าของอะคาเดมี่และเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แล้วก็ตั้งใจ ที่จะ สร้างอะคาเดมี่ขึ้นมา เพื่อที่จะพัฒนาลูกตัวเองให้เป็นยอดนักเตะ ลำพังฝึกลูกตัวเองฝึกเด็กคนเดียวมันฝึกยาก แล้วก็ต้องไปอยู่ในความดูแลของคนอื่น ทุกอย่างเนี่ยมันไม่สามารถ control ได้ดั่งใจแต่ทำอะคาเดมี่เนี่ยมันเป็นข้อดีก็คือ เจ้าตัวก็มีรายได้จากการฝึกเด็กคนอื่นด้วย พ่อแม่ที่ส่งลูกมาฝึกก็ ต้อง จ่ายเงิน ค่าสมาชิก เพราะฉะนั้น มีรายได้ที่จะเลี้ยงลูกเท่านั้นไม่พอ โซล เป็นชาวฮังการีก็จริง แต่ว่า เพื่อที่จะพัฒนาลูกตัวเองให้ได้ประโยชน์สูงสุด เพราะเส้นทางที่วางไว้ให้ลูกเป็นนักเตะอาชีพและเป็นนักเตะระดับยอดเยี่ยมด้วย เพราะฉะนั้นจึงย้ายเข้ามาที่ออสเตรียเพราะมองว่าออสเตรีย มีศักยภาพที่ดีกว่าที่จะพัฒนาเด็กคนนี้ ให้ก้าวขึ้นมาเป็นยอดนักเตะ อายุสิบหก ก็ถูกเรดบูลซาบก ดึงเข้าไปติดชุดเยาวชนมีหลายทีมมาจีบ แต่พ่อมองว่ายังไม่ใช่ทีมที่ใช่ ก็ยังไม่ปล่อย เมื่อ เรดบูลซาบวก ติดต่อเข้ามาตอนอายุสิบหก ก็ส่งเข้าไปร่วมเจ้าตัวเนี่ยผลงานโดดเด่นจนเป็นที่จับตามองเนื้อหอมมากนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ทีมที่ใช่พ่อก็ไม่ปล่อยไป แต่ก็ ทุกอย่างในชีวิต ขึ้นอยู่กับพ่อทั้งหมด เป็นเด็กที่สนิทกับพ่อ มากกว่าสนิทกับแม่สิเวลาส่วนใหญ่อยู่กับพ่อ มากกว่าอยู่กับแม่ ตื่นเช้ามา เจอหน้าแม่ แม่ทำอาหารให้กินเสร็จออกไป จากนั้น ตกเย็น ถ้าจะไปเรียนก็ไปเรียน ไปฝึกซ้อมก็ไปฝึกซ้อม กลับมาตอนเย็น มาทานอาหารที่บ้าน จากนั้นก็เข้านอน วันๆมีเวลาเจอแม่อยู่แค่นั้นแหละนะครับ ชีวิตส่วนใหญ่คลุกคลีกับพ่อ นี่คือวิถีชีวิตของ Szobo ของเรานะครับ เป็นนักเตะที่มีทุกอย่างสภาพร่างกายยอดเยี่ยม เป็นคนที่วิ่งเยอะที่สุดของ liverpool ตลอดทั้งห้าเกม เฉลี่ยทุกเกมก็คือเป็นนักเตะที่วิ่งเยอะที่สุด แล้วก็ไม่เกี่ยงตำแหน่ง ทัศนคติยอดเยี่ยม mindset ยอดเยี่ยม ทีนี้เรามาดูกันว่า Dominik Szoboszlai ถูกสร้างมาได้ยังไงกัน เรามาดูรายละเอียดกันครับ จากที่ผมบอกไว้ว่า Dominik Szoboszlai หรือ Szobo ได้สัมผัสลูกฟุตบอลตั้งแต่เจ้าตัวเนี่ยเดินได้ จากนั้นอายุสามขวบก็เริ่มเล่นฟุตบอล แล้วก็เริ่มถูกฝึกเบื้องต้นตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ กระบวนการฝึกฝึกภายใต้สภาพจำกัด เพราะไม่มีสนามให้เล่น ก็ต้องฝึกซ้อมในบ้าน การเลี้ยงฟุตบอลก็จะต้องเลี้ยงผ่านกรวยซึ่งใช้ขวดน้ำมาตั้ง แล้วก็แน่นอนว่าขวดน้ำนั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีน้ำ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีน้ำหนัก ถ้ามีอะไรไปเบียดแรงพอสมควรเนี่ย ขวดน้ำก็จะล้ม ล้มก็ต้องฝึกใหม่นะครับ ต้องฝึกจนกว่า session นั้น เลี้ยงบอลแล้วขวดน้ำไม่ล้ม วิธีการฝึกซ้อมทั้งหลายทั้งปวง ถูกออกแบบมาเพื่อพัฒนา Szobo ให้เป็นยอดนักเตะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ พ่อจงใจที่จะสร้าง Academy ขึ้นมา ก็เพื่อที่จะให้เป็นพื้นที่ที่จะพัฒนาลูกตัวเอง แล้วก็เป็นแหล่งรายได้ของตัวเองด้วย จากนั้นเจ้าตัวเองก็ถูกพาไปซึมซับ บรรยากาศของฟุตบอลตั้งแต่อายุสามขวบ พ่อพาเข้าสนาม ไปดูฟุตบอล เพื่อให้ซึมซับบรรยากาศ ให้ความต้องการความรู้สึกที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลเนี่ยนะครับ มันจะมาจากข้างใน การพัฒนาคนมันไม่ใช่การบังคับ มันต้องทำให้เกิดแรงจูงใจ และกระบวนการนั้นก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะครับ ปรารถนาที่เป็นยอดนักเตะ แต่ชีวิตที่เต็มไปด้วยการฝึกซ้อม การพัฒนาตัวเอง โภชนาการก็ถูกควบคุมสำหรับเด็กคนหนึ่งที่โตขึ้นมา เห็นเพื่อนหลายๆคน มีวิถีชีวิตแบบเด็กทั่วๆไป สนุกสนาน ได้เล่น ได้เติบโตขึ้นมามีความสนุกสนาน ได้เล่นหัว ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่ในระดับหนึ่ง แม้ว่ามาฝึกกับ อะคาเดมี่ แต่ว่าความจริงจังไม่เท่ากับที่ตัวเองฝึก อยากสนุกเบื่อหน่ายการฝึกซ้อม แต่พ่อบอกว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จก็ต้องอดทน แล้วก็เป็นเด็กที่เชื่อฟังพ่อมาก แล้วก็เชื่อว่ากระบวนการที่พ่อพัฒนาตัวเอง พ่อทำไปด้วยความรัก ไม่ใช้วิธีที่รุนแรง เพราะนั่นน่ะจะผลักให้เด็ก รู้สึกอึดอัดลำบากใจนะครับ แต่ใช้วิธีการจูงใจ อยากได้อะไร ต้องแสดงผลงานเพื่อมาแลก อยากมีรอยสักอยู่บนผิวหนังตัวเองพ่อไม่ห้าม แต่ต้องเอาอะไรมาแลก เพราะฉะนั้นเจ้าตัวก็ไปทำสถิติวิ่ง ที่ทำลายสถิตินักเตะในอะคาเดมี่ของ Red Bull Salzburg นั่นถึงได้มีรอยสักครั้งแรก ซึ่งเจ้าตัวมีอยู่ในสมองแล้วว่าจะสักอะไรนะครับ เพราะว่าในความคิดของเจ้าตัวเนี่ยนะครับ นักเตะที่เป็นไอดอลของเจ้าตัวหนึ่งนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโด อีกคนหนึ่งในยุคนั้นก็เป็นสตีวีจี นั่นแหละนะครับ รอยสักนั่นก็เลยมาเกี่ยวโยงกับสตีวีจีของเรา แล้วก็ในกระบวนการทั้งหลายที่พัฒนา Szobo ขึ้นมา ก็ยังพัฒนา mindset ของเจ้าตัวอีกนะครับ มีครบเลย เห็นไหมครับ สรีระวินัย ความเข้าใจในแนวทางการเล่นในทางแท็กติกนะครับ เพราะพ่อเป็นนักฟุตบอลเก่า แล้วก็ทำ Academy ขึ้นมา แน่นอนว่าการทำ Academy ขึ้นมา มันก็ต้องพาทีมออกเดินสายเตะ ความเข้าใจฟุตบอลของพ่อที่มีมากมายแค่ไหนเนี่ย ก็จะถ่ายทอดมาที่ลูกนะครับ กระบวนการแบบนี้เขาเรียกว่า Born to be นะครับ ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่ต้น ชีวิตไม่มีอิสระเลย แต่ถูกชักนำด้วยแรงจูงใจทำให้เกิด passion หรือความปรารถนาที่มันแรงกล้ามากๆ ถ้าในทางศาสนาพุทธก็เรียกว่าฉันทะ คือความปรารถนาแค่ชอบไม่พอ มันต้องมากพอที่จะยอมแลกเปลี่ยนกับทุกอย่าง เคยได้ยินคำว่าอิทธิฤทธิ์ไหม อิทธิความหมายก็คือความสำเร็จ ฤทธิ์ก็คือการมีฤทธิ์เพื่อทำให้มันเกิดความสำเร็จ แต่อิทธิในที่นี้เนี่ยที่ผมใช้ก็คืออิทธิบาท ก็คือทำให้สำเร็จ แต่บาทเนี่ยมันเป็นพื้นฐาน บาทคือเท้าหรือที่อย่างเท้าหรือพื้นฐาน อิทธิบาทก็คือ พื้นฐานของความสำเร็จอิทธิบาทธรรม นั่นแหละนะครับก็เริ่มที่ฉันทะก่อนทำให้เจ้าตัวรักชอบในฟุตบอลก่อน จากนั้น จดจ่อสิ่งเดียว ถ้ายังไม่สำเร็จ ยังไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่น พ่อบอกไว้ว่าเดี๋ยวมันก็มานะครับอยากได้อะไรพ่อก็จะบอกว่าเดี๋ยวมันก็มา อ่ะถ้าถึงตอนนั้น ถ้ามันอยู่ในช่วงเวลาที่มันสมควรได้แล้ว โอเค แต่จะได้มาต้องเอาอะไรมาแลก ไม่ใช่อยู่ดีๆบอกโอเค yes แล้วก็ปล่อยให้ทำไม่ใช่นะครับแม้กระทั่งรถยนต์คันแรกของเจ้าตัว เจ้าตัวเนี่ยเล่นฟุตบอลอาชีพอยู่ที่ซาบวกรายได้ก็ไม่น้อยเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีรถยนต์เป็นของตัวเอง ได้รถยนต์คันแรกตอนย้ายมาที่ ไลป์ซิก จากเรดบูลซัลซ์บวร์กย้ายมาที่ไลป์ซิก แล้วก็นี่กำลังจะซื้อรถยนต์คันที่สอง รถยนต์คันที่สองเนี่ย ก็จะซื้อตอนที่ได้ย้ายมาอยู่กับ liverpool นี่แหละ จะถามว่า ตอนมาอยู่ liverpool เนี่ยก็รู้ทั้งรู้ว่า liverpool เนี่ย ไม่ได้ไป ยู ซี แอล นะ แต่ เด็กคนนี้ ถูกพัฒนา mindset มาที่ถูกต้องตั้งแต่ต้นเลยอยู่แล้วรู้ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามทีมระดับ liverpool เนี่ย ไอ้การที่หลุดจากการที่ไปเล่น ในรายการ ยู ซี แอล อ่ะ มันไม่ใช่ปัญหาเพราะมันเป็นเรื่องชั่วคราวเท่านั้นเองตราบที่ยังมีกุนซือที่ชื่อเยเกนคล็อปอยู่ เจ้าตัวไม่ลังเล เมื่อได้พูดคุยกับเยเกนคล็อป ก็ตัดสินใจ ย้ายมาแล้วก็ liverpool เองก็ไม่ลังเล ที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญา ที่เจ็ดสิบล้านยูโร หรือ หกสิบล้านกับอีก หนึ่งแสน ปอนด์ เพื่อดึงนักเตะคนนี้ เข้ามาอยู่ที่สโมสร liverpool จะเห็นว่าเจ้าตัวจับให้เล่นตรงไหน เล่นได้หมดนะครับความทุ่มเทสรีระความเร็วของฝีเท้า ถ้านึกภาพของการไล่กวด นักเตะของวูฟแฮมตันที่พาบอลทะลุผ่านเข้ามาแล้วเคอร์ติสโจนไล่ไม่ทันแล้วนะครับหลุดแม็กก้าไปแล้ว เจ้าตัวยังควบเข้าไปจนกระทั่งไปชะลอจังหวะของนักเตะวูฟ ที่หลุดเข้าไปนะครับ ตรงนั้นเนี่ยพอเจ้าตัวไปชะลอได้ ก็มีเพื่อนร่วมทีม เข้าไปช่วยกันแย่งเอาบอลมาได้ นั่นจึงได้เครดิตจากผมว่านี่คือนักเตะ ที่ผมให้เป็น Man of the Match โอเคโมเมดซาร่าเนี่ย ในแง่อรรถประโยชน์ในแง่ผลลัพธ์ใช่ แต่ถ้า Szobo ไม่ทำอะไรในจังหวะที่ liverpool เนี่ยยังเล่นไม่เข้าที่เข้าทาง ผมเชื่อว่าไอ้การที่ จะโกงความตายเป็นเกมที่สาม จากการที่ถูกออกนำ และมาเร่งแซงในที่สุดเนี่ยนะครับคงจะเป็นไปไม่ได้ แต่ Szobo ทำหน้าที่ทุกอย่าง ผมเชื่อว่าให้ไปเล่นตำแหน่งอื่นเจ้าตัวก็เล่นได้นะครับในตำแหน่งแบ็คก็เล่นได้ ถ้าจำเป็น แล้วก็ไม่มีเกี่ยงงอน และ สถานการณ์ที่เหมาะสม เจ้าตัวถึงขยับขึ้นมา เล่นในรูปแบบที่เจ้าตัวอยากเล่นเจ้าตัว เมื่อลงเล่น ทำไมถึงปรับตัวได้ง่ายกว่าแมกกา เพราะวิธีการของเจ้าตัว ดูจากการยิงลูกฟรีคิกดูจากวิธีการเล่น เจ้าตัวเนี่ยถูกปลูกฝังวิธีคิดที่มันถูกต้องมากๆก็แน่นอนนะครับว่าพ่อ จงใจที่จะ ทำ Academy ขึ้นมาเพื่อพัฒนาลูกตัวเองให้เป็นสุดยอดนักฟุตบอล หลายๆอย่าง ที่ใส่เข้าไปในสมองนี่ก็คือหลักคิดนี่แหละนะครับ หลักคิดหนึ่งก็คือเล่นง่ายๆเข้าไว้ อยู่ในตำแหน่งในจังหวะเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ทำให้เต็มที่ใส่ให้สุดทุกดอก Dominik Szoboszlai คิดแบบนั้น ให้เล่นแบบไหนเล่นได้หมด ไม่จำเป็นที่จะต้องโชว์อะไรมากมายเล่นง่ายๆ เพราะทั้งเกมมีเวลาเกินกว่าเก้าสิบนาทีอยู่แล้วนะครับเจ้าตัวเนี่ยเล่นทุกนาทีเลยตั้งแต่เกมแรกยันเกมล่าสุดที่บุกไปชนะวูฟแฮมตันแล้วก็เตะตอนเที่ยงครึ่งด้วย ตลอดซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยหกเกมที่เตะตอนเที่ยงครึ่ง liverpool ไม่เคยเก็บสามแต้มได้เลย แพ้สามเสมอสาม แต่ถ้าไม่มีนักเตะแบบ Szobo อยู่ในทีมผมเชื่อว่า เกมนี้ผลลัพธ์ เต็มที่ก็อาจจะแค่เสมอก็ได้ เพราะ mindset ที่ถูกปลูกฝังไว้ดีแล้วนะครับ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ถูกพัฒนามา แบบเป็นขั้นเป็นตอน กระบวนการเหล่านี้ ไม่มีเสรีภาพแน่นอน เสรีภาพควรได้มาก็ต่อเมื่อคนคนนั้นมันพร้อมแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ไอแนวความคิดที่บอกว่า มันต้องให้เสรี สำหรับผม ผมเห็นชอบกับวิธีการที่ Szobo ถูกฝึกมา ผมก็ฝึกลูกผมมาแบบนี้แต่ผม ยังให้เวลากับลูกไม่เท่ากับที่โซ ให้กับลูกตัวเอง นะครับโซเนี่ยแทบจะใส่ทุกอย่างให้กับลูกคนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น Szobo เนี่ยจะคลุกคลีกับพ่อ มากกว่าแม่สินะครับแล้วก็พ่อบอกแล้วไงก็เอาตามนั้นนะครับ ไม่โต้แย้งพ่อเพราะพ่อพิสูจน์มา step ต่อ step ว่าพ่อพูดถูกและมันก็เป็นไปตามที่พ่อพูดไว้ อาจจะยังมองไม่เห็นว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แต่ ในที่สุด ผลลัพธ์มันก็เป็นไปแบบที่พ่อบอกไว้ แล้วก็เจ้าตัวเพิ่งอายุยี่สิบสองด้วยทัศนคติแบบนี้ ด้วยองค์ประกอบต่างๆที่ผมพูดไว้ Szobo จะก้าวขึ้นเป็น นักเตะระดับ top ผมเชื่อว่าไม่ได้ด้อยกว่าที่ซาร่าได้รับการยอมรับ แต่จะไปถึงขนาดที่โดดเด่น จนกระทั่ง เป็นนักเตะที่เป็นไอดอลอย่างเดวิดแบ็คแฮม อย่างคริสเตียโนโรนัลโดอันนั้นต้องมีกระบวนการจัดการ ด้านการสร้างภาพลักษณ์ที่เข้ามาเสริมมาต่อยอดผมเชื่อว่า พ่อของ Szobo น่าจะคิดไว้แล้วด้วยซ้ำไป ขอความสำเร็จ ระดับ major ที่สำคัญสำคัญที่ทำให้ Szobo เนี่ยนะครับ ฉายแสงขึ้นมา และตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวไม่รีบร้อนที่จะโชว์ฟอร์มไม่รีบร้อนที่จะ show off ให้เล่นแบบไหนเล่นได้ทั้งนั้นเพื่อให้รู้ว่าสถานการณ์ที่ทีมต้องการ อะไรจากตัวเองเนี่ย Szobo จัดให้ได้หมด ให้ไปเล่นเกมรับเล่นได้ ให้ทำหน้าที่ปิดทองหลังพระเล่นได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องสร้างสรรค์เกมแม้ว่าอยู่ ในตำแหน่งที่ อาจจะเสียเปรียบแต่ Szobo ก็ใช้การวางบอลใช้ทักษะในการไปกับบอลที่ดีมากๆพาบอลขึ้นไปแล้วก็เป็นที่มาของลูกตีเสมอ ก่อนที่ liverpool เนี่ย จะมาซัดอีกสองลูกเก็บชัยชนะออกจากโมลินิวส์ ชีวิตของ Szobo ผมว่ามันให้ข้อคิดมากมายนะครับ หลักคิดแน่ๆเลยสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดอะไม่ผิดหรอกนะครับอิทธิบาทธรรมก็คือพื้นฐานของความสำเร็จเนี่ยนะครับ ก็เริ่มต้น ให้ใจรักก่อนนะครับแต่รักแบบคลั่งไคล้นะครับรักแบบมี passion นะครับ เมื่อมีฉันทะและ มีจิตตะจดจ่อในสิ่งนั้น เพราะการทุ่มเทในเรื่องนั้นเนี่ยนะครับ มันจะให้ผลลัพธ์ทั้งหมดที่เจ้าตัวคาดหวังอยากได้อะไรในชีวิตมันจะตามมา วิริยะ แน่นอนว่า มันน่าเบื่อ มันเหนื่อย อยากสนุก แต่มันไม่มีอะไรที่ได้มาโดยไม่ต้องแลก ชีวิตของ Szobo ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แม้กระทั่งลิซ่าณวันนี้ในตอนที่ไปเดบิวต์ตอนที่ไปฝึกตลอดห้าปีก่อนที่จะเดบิวต์ ชีวิตตอนนั้น หนักหนาสาหัส เด็กคนหนึ่งที่ต้องไม่ใช้ชีวิตแบบนั้น นะครับณวันนี้ผลตอบแทนมันเกินคุ้ม เพราะฉะนั้น เสรีภาพจะได้มา ก็ต่อเมื่อ คนคนนั้นพร้อมที่จะได้รับเสรีภาพแล้ว การกำกับดูแลที่เหมาะสมต่างหาก ที่จะทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จได้ คนที่สามารถกำกับดูแลตัวเองได้ คนคนนั้นก็ไม่ต้องห่วงแล้ว ไม่ต้องมากำกับดูแลอะไรมากมายแล้ว นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นนะครับ ชีวิตแบบ Born to be เพราะพ่อวางแผนไว้ตั้งแต่รู้ว่าเจ้าตัวจะมีลูกและลูกจะเป็นลูกผู้ชายนะครับ วางแผนแม้กระทั่งสถานที่ที่อยู่ อยู่ในฮังการีมันไม่พอ ย้ายมาอยู่ออสเตรียนะครับ และเมื่อลูกมีความพร้อมที่จะเริ่มฝึกฟุตบอลอย่างจริงจัง ก็ทำ Academy ซะเลยนะครับ มีรายได้ด้วย แล้วก็ได้ฝึกได้พัฒนาได้เติมฝันของตัวเอง ในชีวิตของตัวเอง อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จัก แต่เชื่อเถอะว่าเด็กที่ตัวเองเนี่ยบรรจงสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นลูกแท้ๆหน่อเนื้อเชื้อไขของตัวเองเนี่ยนะครับ รับรองว่าเด็กคนนี้จะต้องก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับสุดยอดคนหนึ่งของโลกแน่นอน นี่คือชีวิตที่ถูกบรรจงสร้างของ Dominik Szoboszlai สวัสดีครับ